เด็กวิศวะแชร์ประสบการณ์หางานไม่ง่ายเลย ขนาดได้เกียรตินิยม ไปสัมภาษณ์หลายที่ไม่ผ่าน เผยจุดเปลี่ยนที่ทำให้ได้งานข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวของผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งค่ะ ซึ่งเธอเป็นบัณฑิตจบใหม่จากคณะวิศวกรรมศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ เธอออกมาเล่าเรื่องราวชีวิตระหว่างการได้งานว่ากว่าเด็กจบใหม่จะได้งานต้องผ่านอะไรมาบ้าง เธอเล่านะคะว่าเธอเรียนจบตั้งแต่เดือนมีนาคม แต่มีเหตุทำให้ยังไม่ได้หางาน ระหว่างนั้นก็ทำเรซูเม่อย่างดี เตรียมพร้อมเริ่มหางานอย่างจริงจังตอนเดือนมิถุนายน ประเด็นสำคัญคือ ไม่ว่ายื่นสมัครงานไปที่ไหนก็ไม่มีใครเรียกไปสัมภาษณ์เลย บางที่กว่าจะมีการเรียกสัมภาษณ์ก็รอเกือบเดือน บางที่มีการเรียกสัมภาษณ์ออนไลน์ แต่ก็ยังไม่ผ่านอยู่ดีทำให้รู้สึกเฟลมาก ถ้าหากเป็นครั้งแรกที่ไม่ผ่านสัมภาษณ์งาน คงไม่เป็นอะไร แต่หลังจากนั้นเธอก็ยังสัมภาษณ์ไม่ผ่านอีกหลายที่ทำให้เธอรู้สึกหมดคุณค่าในตัวเอง ไม่มีใครให้โอกาสเราเลย หรือเราเรียกเงินเดือนเยอะเกินไป ประกอบกับเพื่อนหลายคนเริ่มมีงานทำกันแล้ว ยิ่งมีคนมาเปรียบเทียบ สิ่งที่เธอทำถัดไปคือเขามาพักที่กรุงเทพเพื่อจะได้สัมภาษณ์งานได้ง่ายขึ้น จากเดิมที่อยู่ต่างจังหวัดมาตลอด ซึ่งทำให้เธอพบปัญหาใหม่คือ การไปสัมภาษณ์แบบออนไซต์มันมีค่าใช้จ่าย ยิ่งทำให้เธอคาดหวังว่าจะได้รับงานมากขึ้นไปอีก แต่สุดท้ายก็ไม่ผ่านสัมภาษณ์อยู่ดี ถึงจุดนี้เธอเริ่มเครียดกว่าเดิม ปัญหาที่ไม่ผ่านสัมภาษณ์งานอยู่ตรงไหน ทั้งที่จบมหาวิทยาลัยชื่อดัง และได้รับเกียรตินิยม หรือเธอไม่เก่งพอ อย่างไรก็ตามนะคะ ช่วงที่เธอรอได้งาน เธอก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เธอพัฒนาตัวเองอยู่ตลอด โดยเฉพาะเรื่องภาษา เธอเรียนภาษาด้วยตนเอง และอัปเดตข้อมูลในเรซูเม่เสมอ และวันนั้นก็มาถึงค่ะ บริษัทดังที่หลายคนรู้จักติดต่อเธอเข้ามา เธอยอมรับว่าเธอไม่ได้อยากทำงานแนวนี้ แต่ทางบริษัทรีบเสนอเงินเดือนที่มากกว่าที่เธอคิดเอาไว้ เยอะแบบว่าเด็กจบใหม่ได้เงินเยอะขนาดนี้เชียวเหรอ การสัมภาษณ์งานผ่านไปได้ด้วยดี และผลการสัมภาษณ์ก็คือ เธอได้รับเข้าทำงาน เธอดีใจมากที่มีคนเห็นคุณค่าในตัวเธอ ทั้งที่เธอไม่มีประสบการณ์อะไรเลย หลังจากนี้จะทำให้ดีที่สุด ใช้เวลาทั้งหมดในการหางาน 3 เดือน ขอให้คนที่ไม่ได้งานสู้ต่อไป มันต้องมีสักที่จริงๆที่เป็นของเรา ขอขอบคุณข้อมูลจากกระปุกขอบคุณค่ะ